สวัสดีครับ ผมผู้ช่วยศาสตราจารย์วิจิตร สนหอม อาจารย์ประจำสาขาวิชาคหกรรมศาสตร์ คณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีนะครับสำหรับกิจกรรมวันนี้นะครับ ก็จะเป็นกิจกรรมการพัฒนาผลิตภัณฑ์ตะกร้าจากกระดาษรีไซเคิลสู่การพัฒนานะครับ โดยโครงการมหาวิทยาลัยสู่ตำบลสร้างรากแก้วให้ประเทศนะครับ ของตำบลบ่อทอง อำเภอกบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรีครับ สำหรับความเป็นมาของการพัฒนาผลิตภัณฑ์ตะกร้าจากกระดาษรีไซเคิลนะครับ สู่การพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์นะครับ ผลิตภัณฑ์กระดาษรีไซเคิลตรงนี้นะครับ ก็ได้รับการสนับสนุนนะครับ จากไทยเคนเปเปอร์นะครับ ที่ผลิตกระดาษนะครับ ที่อยู่ในพื้นที่ของตำบลบ่อทอง อำเภอกบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรีนะครับ ก็ได้นำเศษกระดาษนะครับ ที่เป็นกระดาษรีไซเคิลตรงนี้นะครับ มาให้กับทางชุมชนเนี่ยได้จัดทำเป็นผลิตภัณฑ์ของชุมชนของตำบลบ่อทองนะครับ ก็เป็นการสร้างอาชีพแล้วก็เป็นการสร้างรายได้นะครับ ในส่วนของการพัฒนานะครับ เกี่ยวกับเรื่องของลวดลายนะครับ ที่เป็นการสร้างถึงอัตลักษณ์นะครับ แล้วก็การนำมาซึ่งเชิงพาณิชย์นะครับสำหรับลวดลายนะครับ ที่ทางชุมชนนะครับ ได้ มีการสานอยู่แล้วนะครับ จะเป็นลายสองนะครับ ลายขัดขึ้นยกลายเป็นบางส่วนนะครับ ส่วนของลายตาเหลวนะครับ หรือว่าลายฉลอมนะครับ ซึ่งก็จะเป็นอีกหนึ่งลายนะครับ ที่ทางเราเนี่ยได้เชื่อมโยงนะครับ กับในเรื่องของเอ่อวิถีชีวิตในสมัยก่อนนะครับ เป็นเหมืองแร่ทองคำนะครับ ที่ทางชุมชนเนี่ยมีการขุดนะครับ แร่ทองกันขึ้นมาจึงเป็นตำบลบ่อทอง แล้วก็ในส่วนของวิถีชีวิตนะครับ ของชุมชนเองเนี่ยก็มีการใช้ในเรื่องของเครื่องมือนะครับ ที่เป็นงานหัตถกรรมทางด้านการจักสานตรงนี้นะครับ ด้วยการทำในลักษณะรูปแบบของฉลอมในการหิ้วนะครับ ข้าวของนะครับ แล้วก็สัมภาระในการไปทำงานในการร่อนทองนะครับ เราจึงมองว่าน่าจะเป็นลวดลายอีกหนึ่งลวดลายนะครับ ที่อยากจะเอามาเป็นในเรื่องของลวดลายที่เป็นอัตลักษณ์ของทางบ่อทองนะครับ ที่จะเชื่อมโยงให้เข้ากับผลิตภัณฑ์ของเรานะครับ ที่นำไปสู่การพัฒนาจากตะกร้าจากสานจากกระดาษรีไซเคิลนะครับ มาสู่การพัฒนาที่เป็นในส่วนของกระเป๋านะครับ ที่พัฒนาไปสู่เชิงพาณิชย์ได้นะครับ สำหรับวัสดุอุปกรณ์นะครับ ที่เราจะใช้ในการทำกระเป๋าในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของแผ่นหนัง ผ้า ลายสานจากกระดาษรีไซเคิล คัตเตอร์ กรรไกร คลิปหนีบ หมุด ตัวตอกหมุด ไม้บรรทัด แท่นตอกหมุด ค้อน เชือกเทียน นะครับ สำหรับขั้นตอนวิธีการทำกระเป๋านะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราจะทำในส่วนของหนังที่เป็นก้นกระเป๋าก่อนนะครับ ตอนนี้นะครับ เรามีในส่วนของ pattern ที่เราจะต้องทำนะครับ ซึ่งเราจะนำ pattern นี้นะครับ วาดบนแผ่นหนังเพื่อที่จะตัด pattern ออกมานะครับ สำหรับในการเย็บแล้วก็ทำทรงก้นของเขาก่อนนะครับ ในส่วนของ pattern ตัวนี้นะครับ ก็ ขึ้นอยู่กับรูปแบบเหมือนกันนะครับ เราอยากจะได้แบบลักษณะแบบไหนนะครับ เราก็สามารถวาดรูปทรงได้เลยนะครับ สำหรับ pattern ที่เราจะทำวันนี้นะครับ ก็จะเป็น pattern รูปทรง สี่เหลี่ยมนะครับ ผืนผ้านะครับ ทีนี้พอเราได้มาแล้วนะครับ เราก็จะต้องมีการวัดนะครับ วัดจุดนะครับ ในกรณีนี้นะครับ เราสามารถที่จะทำได้สองลักษณะสองรูปแบบนะครับ ที่จะเป็นแบบจักรสำหรับเย็บหนังได้นะครับ เราก็สามารถใช้เครื่องมือตรงนั้นได้เลยนะครับ แต่ถ้าเราอยากจะ ทำออกมาให้เป็นงานแฮนด์เมดหรืองานฝีมือเราก็สามารถใช้เข็มในการเย็บเองเลยก็ได้แต่ก็ต้องมีการใช้เครื่องมือที่ค่อนข้างที่จะใช้แรงนิดนึงนะครับสำหรับในการทำนะครับพอเราได้ pattern เรียบร้อยแล้วนะครับก็ให้เราวัดนะครับวัดระยะขีดระยะนะครับหรือนะครับเราจะใช้ในส่วนของตัวตอกนะครับอันนี้เราก็สามารถที่จะตอกนะครับเป็นแถวนะครับตามรอยดินสอที่เราได้ขีดไว้นะครับเป็นแนวนะครับ ก็จะเป็นแถวๆไปแบบนี้นะครับ ตอกโดยรอบแล้วเนี่ยให้เราใช้คัตเตอร์นะครับกรีดบริเวณตรงรอยต่อนะครับที่เป็นจุดเชื่อมระหว่างแผ่นนะครับเราก็จะใช้คัตเตอร์เนี่ยกรีดเป็นแนวนะครับเพื่อง่ายแล้วก็สะดวกต่อการพับเวลาเราจะพับขึ้นรูปขึ้นทรงนะครับของทั้งสี่มุมต้องกะขนาดวัด ความหนานะครับดูความหนาของตัวหนังนะครับถ้าเราเผลอนะครับในการกรีดลงไปลึกเกินไปนะครับก็จะทำให้แผ่นหนังขาดนะครับ อันนี้ก็จะมาสู่ขั้นตอนของการเย็บหนังนะครับเย็บมุมนะครับให้เราใช้ได้นะครับแต่ละแถวเนี่ยเราได้เจาะรูไว้เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งจะตรงกันเวลาเราพับเข้ามุมมาแบบนี้นะครับ สำหรับร่องที่เราได้เจาะไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับก็จะทำให้การเย็บมือเนี่ยง่ายขึ้นนะครับก็จะเป็นขั้นตอนอีกอีกขั้นตอนหนึ่งที่เราเพิ่มเข้ามาก่อนการเย็บนะครับ พอเย็บไปแล้วเราก็พันกลับเพื่อที่จะให้เส้นของด้ายนะครับอยู่ตรง รอยตะเข็บ เทคนิคการร้อยนะครับจริงๆก็ขึ้นอยู่กับขึ้นอยู่กับบุคคลเลยนะครับว่าเราอยากจะเย็บให้เกิดลวดลายแบบไหนยังไงนะครับแต่สำหรับอของผมนะครับจะเย็บบริเวณด้านที่อยู่ตรงหน้าเรานะครับเพื่อให้ทะลุผ่านไปฝั่งที่อยู่ด้านหน้าอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วเราก็ ยังคงเอาด้ายนะครับเป็นห่วงแบบนี้ที่อยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็สอดกลับมาอีกทีหนึ่งนะครับส่วนด้ายที่เราจะมาใช้เย็บนะครับเราก็ใช้ด้ายเทียนในการเย็บนะครับซึ่งด้ายเทียนเนี่ยจะมีความเหนียวนะครับแล้วก็มีความคงทนมากๆนะครับแล้วก็เหมาะกับงานประเภทงานหนังด้วยนะครับ นะครับอันนี้ก็จะเป็นบริเวณด้านในนะครับที่เราเย็บไว้เมื่อสักครู่นี้แล้วก็มัดซ่อนในส่วนของ ปมไว้นะครับอันนี้ก็จะเป็น ด้านนอกนะครับบริเวณเส้นของเขาก็จะตรงตามสันแนวตรงนี้นะครับ วิธีการเย็บใครจะเย็บในส่วนของลวดลายอื่นๆก็สามารถที่จะทำได้ก็ขึ้นอยู่กับ ความต้องการได้เลยนะครับหรือว่าความชอบที่จะอยากให้เกิดลวดลายการเย็บแบบไหนอย่างไรก็ได้นะครับ เราก็จะเย็บออกมาเป็นทั้งหมดสี่มุมนะครับเราก็จะได้ลักษณะของมุมแบบนี้นะครับ หลังจากเราเตรียม ก้นกระเป๋าเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะมาเตรียมในส่วนของตัวกระเป๋านะครับก็เราจะใช้ลายสานนะครับที่เป็นลายตาเหลวนะครับมาทำในส่วนของตัวกระเป๋านะครับซึ่งเราจะมีการซับผ้าก่อนนะครับด้วยการนำผ้าเนี่ยตัดให้ใหญ่กว่าขนาดของ ตัว ลายนะครับประมาณฝั่งละหนึ่งนิ้วนะครับหลังจากนั้นนะครับ ให้เรา เล็มในส่วนของปลาย นะครับปลายของแต่ละขอบนะครับให้ให้สั้นนิดนึงนะครับเพื่อที่จะ ง่ายต่อการเก็บริมนะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เราใช้กาวนะครับเป็นตัวประสานนะครับให้พอดีกับตัวที่เป็นแนวตรงนะครับ สำหรับตัวผ้าที่เราซับไว้นะครับก็มันจะอยู่ด้านในนะครับแล้วก็ตัวลายเนี่ยก็จะโชว์อยู่ด้านนอกนะครับ เราก็อาจจะนำในส่วนของ วัสดุหนักๆนะครับ มาใช้ในการทับไว้ก่อนก็ได้นะครับเพื่อให้เขาแห้งนะครับแล้วก็เรียบด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งหนึ่งเทคนิคนะครับสำหรับตัวแผ่น เส้นสานนะครับที่เรา บุผ้าเรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะต้องมาวัดในส่วนของความกว้างนะครับกับความยาวนะครับของตัวฐานตัวนี้นะครับฐานตรงนี้นะครับก็ขึ้นอยู่กับเราได้เลยนะครับว่าเราจะให้จำนวน ขนาดของเขาเนี่ยกว้างเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับ ผู้ประดิษฐ์ได้เลยนะครับ หนีบไว้ก่อนนะครับหนีบไว้ก่อนเพื่อที่จะ เย็บนะครับเย็บ ตรึงในส่วนของงานเนี่ยไม่ให้เขาดิ้นนะครับ เราก็จะได้ในส่วนของตัวตะกร้าแล้วนะครับ อาจจะต้องหักมุมของเขานิดนึงนะครับ เพื่อให้เขาเข้าทรงสี่เหลี่ยม ได้สวยงามแล้วก็ลงล็อกนะครับ หลังจากที่เราเย็บริมของตัวลายสานนะครับ ต่อกันเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้ก็ยังจะเป็นในส่วนของงานที่ยังไม่สวยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะเอาเส้นหนังนะครับ มาติดนะครับ ปิดไว้นะครับ เพื่อให้งานเนี่ยดูสวยงามแล้วก็สมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนะครับ ตรงนี้เราก็ใช้วิธีการด้นถอยหลังนะครับ นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะนำตัวตะกร้านะครับ มาใส่ในตัวก้นของตะกร้านะครับ ก่อนที่เราจะใส่เนี่ย เราก็จะต้องทากาวยึดก่อนนะครับ สำหรับกาวที่เราทานะครับ เราก็ ทาให้รอบนะครับ ทั้งสี่ด้านเลยนะครับ จะได้เป็นการยึด นะครับ ตัวโครงเนี่ยให้เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็นำ ตัวโครงนะครับ เข้ามาใส่ได้เลยนะครับ ฐานของเขาเนี่ยยึดติดเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะเย็บส่วนบนนะครับ หลังจากที่เรา ใส่ขอบด้านบนเรียบร้อยแล้วแล้วยึดตัวหนีบไว้แบบนี้นะครับ เพื่อกันตัวเขาตัวหนังเขาดิ้นออกนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็เข้าสู่กระบวนการเย็บโดยรอบของเขานะครับ ซึ่งในส่วนของขอบที่เย็บตรงนี้นะครับ เราจะเย็บด้วยวิธีการด้นถอยหลังนะครับ ติดขอบด้านบนเรียบร้อยแล้วก็เย็บเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะมาใส่หูนะครับสำหรับกระเป๋ากันนะครับ เพื่อให้กระเป๋าของเขาเนี่ยมีความสมบูรณ์นะครับ เดี๋ยวเราจะใช้ในส่วนของตัวหนังที่เราวัดไว้นะครับ ความกว้างนะครับจะอยู่ที่หนึ่งนิ้วนะครับ ยาวประมาณสิบห้านิ้ว หรือนะครับหูจะยาวกว่านี้ก็ได้ ก็สุดแท้แต่ที่เราจะ ทำเพื่อให้เกิดความสะดวกสบายต่อการใช้งานก็ได้ครับผม อันนี้เราจะขออนุญาตใช้ สิบห้า นิ้วนะครับ ความยาวนะครับ แล้วก็กว้าง หนึ่ง นิ้วนะครับ สำหรับขั้นตอนการทำนะครับ ตรงนี้เราก็จะมีในส่วนของ อุปกรณ์นะครับ ที่เพิ่มเติมมานะครับ ตัวนี้เราจะใช้ตัวแป้นนะครับสำหรับในการลองตัวหมุดของเขานะครับ ที่อาจจะใช้ในการลองตอกนะครับ อันนี้สามารถที่จะ นำด้านในนะครับเราจะทะลุออกมาก่อนนะครับแล้วก็เอามา ต่อกับในส่วนของตัวที่อยู่ด้านนอกนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็ใช้ในส่วนของตัว ตอกนะครับในส่วนของการติดหูกระเป๋านะครับเราก็จะติดทั้งสองฝั่งนะครับซึ่งฝั่งหนึ่งเนี่ยก็จะมีทั้งสอง สองตัวนะครับในการยึดนะครับก็จะเป็นทั้งหมดสี่ตัวที่ใช้ในการยึดนะครับ สำหรับในส่วนการจัดจำหน่ายนะครับเราก็อาจจะเอ่อวางในส่วนของหน้าร้านก็ได้นะครับแล้วก็มีการปรับนะครับอาจจะด้วยรูปแบบที่มีหลากหลายมากยิ่งขึ้นแล้วก็ให้ดูทันสมัยมากยิ่งขึ้นหรืออาจจะเพิ่มเติมในส่วนของการสานมากยิ่งขึ้นนะครับตรงนี้ก็จะเป็นการเพิ่มนะครับในส่วนของกลุ่มลูกค้าที่มีความต้องการนะครับเพื่อที่เราเนี่ยจะได้นำมาสู่กระบวนการออกแบบเพิ่มเติมนะครับเพื่อเป็นการส่งเสริมในส่วนของการจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์ของเราให้มีมากขึ้นด้วยนะครับ จากผลิตภัณฑ์ชุมชนนะครับที่มีการนำวัสดุรีไซเคิลนะครับมาพัฒนารูปแบบนะครับในการทำผลิตภัณฑ์นะครับที่จะมุ่งสู่ในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนะครับ Eco Friendly นะครับเพื่อมุ่งสู่นะครับเป็นผลิตภัณฑ์ที่ส่งเสริมในเรื่องของอัตลักษณ์ชุมชนนะครับแล้วก็จะ ส่งเสริมไปสู่เชิงพาณิชย์ได้นะครับ ครับต้องขอบคุณกิจกรรมดีๆจากโครงการมหาวิทยาลัยสู่ตำบลสร้างรากแก้วให้ประเทศโดยคณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีนะครับและขอเชิญชวนนะครับผู้สนับสนุนทุกๆท่านนะครับได้ ร่วมกันสนับสนุนผลิตภัณฑ์ของชุมชนนะครับกลุ่มอาชีพบ้านหนองจะเข้นะครับตำบลบ่อทองอำเภอกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรีครับขอบคุณครับ